กิจกรรมความเพียรไหว้ครูหกแปดวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ครั้งที่ห้าสิบสองตอนที่สอง บทที่แปดธรรมจักรนมสูตรเอวเมสุตังเอ กังสมยังภควานาสิยังวิหารติอิสิปตเนวิกตเยตระโกภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันติสิ เทวเมภิกเวอันตาวันนะชิเตนะ นะเสวิตพายโยจยังกามาสุมา มาสุอานิกานิโยโกหิโนกโมวสุนาติโกโอนาติโยอนันตสิโย โยจายังอัตกิ ลามาสัญโยโกทุโขอนาติโยอนันตสันนิโตเอเตภิกขเวอุโภอันเตอนุอาภาวัญจิมาปฏิปปากถากเตนะอภิสัมพุทธาจัก ขุกรณียานาการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กัตมาตสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปปากถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขารณียานาการณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยไดโกมะโขเสยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมายโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปปากถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานาการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขาริยสัจจาติปิทุกขาอาราปิทุกขามรยัมปิทุกขาโสกาปริเทวทุกขาโทมานาสุปายาสาปิทุกขาปิเยหิปยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยามปิชังนาลภาติตปิทุกขังสังกิเตนะวัตุปานถาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขาสมุทโยอริยสัจญาณตนาโปโนภวะ วิวาตันติกาคาตาตาตนะตาปปินันิติเสยติทังกามาตนาภวตนาภิวัตนาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธริยสัจโยตันตัสสะเยวนะตาเจติบานิโทจาโกปนิตโกปุนิย นาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธากามินีติทาริยสัจ อายะเมวะอริโยไดโกมะโขเสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอิชิโวสัมมายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสันติเมภิกขเวปุเบอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาวิชิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโก ปานิทังทุกขาริยสัจจันติเมตันตันตปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจัง ปัญญายันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขาสมุทัยโยอริยสัจเตมิภเวปุเพอเนสุตเตเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานิขังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอุทาปฏิตังโขปานิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอา โลโกอุทาปฏิอิทังอุทาปฏิอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรธอริยสัจจังตันติกามันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรธอริยสัจจันติตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิยา ยาวากีวันจาเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจจันติเอวันติปริวัตตวาสายังยถาภูตังยนะทัตตนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตวะหังภิกขเวตเทวเกโลเกโลเกโลเกสาสมานิยาจาเทวาวินายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิสัม อภิสัมพุทโธปัจจาสิงยโตจักโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตตวาสกังยถาภูนังยะนาทัสนังสุวิสุทธังอโหสิอาตถังภิกขเว เสสเทวโกเกโลเกนมเกนมเกตนะมนิยายาชายะสเทวะมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัม พุทโธปัจจยาสิง ญาณจัปนะเมมัสสะ ตานังอุปาติภวาเมวิมุตติอายามติชาติสติตานิปุนันตโตวิอิทามโวจาภควาตามนาปจวัคคียาภิกขุภวโตปาสิตังอภินันตุอิมัจจจปนะเวยกากราณติวจามเนอายะมโมโกรัญญันสาวิชรังวิตามะ ลังวธรรมจักขุงปาตติยกันเจสมุทัยธรรมะสันตตังนิโรธธรรมติอวติเตจะภควาธัมมะจักเกลุมมาเทวะตถามนาเวสุงเอตัมภควตาปนันสิยังอิตปตเนวิกัตเยอนุตตรังธรรมจักกังอวติตังอปาติวัติ หิยังสมณเนนาวาปัมมเนนาวาเทเวนาวามาเลนาวาบมนาวาเกนะจิวาโลกันวติกุมานังเทวนังตตตุวาตตุมาลามหาราชิกาเทวาตตุนาเวสุงจตุมหาราธิกานังเทวนังตตตุวาตวาติสาเทวาตตนุนาเวสุงตาวาติสานังเทวนังตตังตตวายามาเทวะสัตมนุสาเวสุงยามนังเทวนังตตวาตุติตาเทวาสัตมนุสาเวสุงตุจนังเทวนังตตวานิมาลติเทวาตนุมาเวสุงนิมาลตินังเทวา นังตตวาปราณิวิติต เอติเทวาตนุมาเวสุงปรมิติตาวตานังเทวาตตุวามหายายิกาเทวาตนุนาเวสุงเอตัมภควาอาลติยังอิติปนเนวิกาเยอนุตตรังธรรมจักกังกวติตังอวติยังสมาหาเทวาบัมมุนาเทวะ เทวนะวามาเลนะบอมุนาวาเกนะจิวาโลกันมติอิติตาเตนะคะเนนะเตนะหุเตนะยาวะพัมมโลกาตโตกัมพุตตัญจิอายัญจะตตาติโสอาราตุตัมปกัมปีสัมมกัมปีสัมปเวทิอัปมาโนจโอลาโลภาโสโลเกปตุระโหสีอิติกมเวเทวนังเทวานุภาวังอาทโขภควาอุทานังอุทานิติอัญญาสิวัตโพโกตัญโยอัญญาสิวตาโภโกตัญโยติอิติหังอยัสสโตโกตัญญันสะอายัตโกทัญโยตวะวะวะนังอโหสีติ